สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการกินกับโต๊สครับ ก็มี เอ่อ ของอร่อยอร่อยมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะครับผมเป็น Hershey's นะครับแบบตลับ ผมว่าบางคนอาจจะเคยลองกินแล้วแหละแต่จะไม่ไม่รู้มีใครรีวิวยังนะครับเดี๋ยวผมจะลองรีวิวดูนะครับ Hershey's สองรสนะครับ creamy milk chocolate กับ dark chocolate ต่างแตกต่างกันอย่างไร นะครับแตกต่างแน่ๆครับเพราะว่าอันนี้เป็นเอ่อ milk chocolate อันนี้เป็น dark chocolate ถูกไหม ต่างกันแน่นอน นะครับแล้วแกะยังไงครับนี่ <laughs> ไม่สะดวกแน่อ่าได้แล้วได้แล้วอ่านี่เรื่องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ milk chocolate นะครับ อันนี้ dark chocolate นะครับโอ้มีเรื่องอันนี้ด้วย dark chocolate ติดไอ้เนี่ย <laughs> ไม่ออกมาด้วยเอออ่า มัน นี่ เอา milk หรือ dark ก่อนเอา milk ก่อนแล้วกันรสอ่อนกว่า นี่ครับลูกนี้ครับ อือหือกรุบ กรุบอะไรเราหนึบเลยอ่ะไม่กรุบหนึบเลย อืมแล้วถ้าเป็น dark chocolate อือหือเข้มกว่านิดนึง อือหือ ผมผมนะ ผมชอบ dark chocolate มากกว่า แต่กินได้อันนี้ได้ไหมกินนี่ได้ อร่อยทั้งคู่แล้วกัน อืม แล้วแต่คนจะชอบ นะครับ milk chocolate ก็ดี creamy ด้วยโอ้โห เข้มข้นนวลเลย นะครับแล้วก็ dark chocolate ก็รสชาติก็ dark chocolate เลยช็อกโกแลตดำนี่แหละ นะครับผมอร่อยครับอร่อยลองไปหาซื้อดูได้ครับ Hershey's แบบตลับสองรสนี้ครับ แล้วพบกับผม Toze Channel ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ